แม่ ก็คงไหนครับแม่
ฮะ
เขาคงไหนครับแม่
ไม่รู้ครับ
คงนี่ไหมแม่
ช่องนี้ก็ได้ครับมาเข้ามาเลย เลี้ยวเข้ามา โอ้ เออ <laughs>
โอ๊ย
ไปติด
อะไรดี
อะไรติด
อ่าฮะแม่ก็เห็นนี่เอง
เออ เออติดก้อนหินนี่เอง เอาอะไรติดเออ
ด้วย เรา ก็จับดีแล้ว ตรงนี้ ใช่ไหมกับแม่
ได้ครับผม
เราจะรู้ไปเลย
เออ
แม่ร้องน้ำมัน
ไหนไหนไหนปั๊มน้ำมันของเจ้าของอ่ะ
นี่ไฟน้ำมัน
โอ้อันนี้ปั๊มน้ำมัน
แม่
เออ
เอาอีกอันนึง เอาอีกอันนึงเลย
ไหนไหนมีน้ำมันบ่อปั๊มน่ะ
ฟังรู้แค่ไหน
เออ
โอ๊ย
โอ้ยน้ำมันหมดเออ
จะทำไม่ได้
ทำไมล่ะ
จะเอาลูกจะ อันไหน จะช่วยคุณใหม่
เออ อ๋อช่องใหม่อันนี้ช่องผิดใช่ไหม
แม่ กับลุงก็ทำงานกับแม่
เข้าช่องไหนเหรอเนี่ยช่องข้างหน้านี่ก็ได้ลูกช่องนี้ก็ได้
เขาเรียกน้อง
เออ มาโอ้ เติมน้ำมันเข้าช่องผิด
ช่ององค์นี่
โอ้
แม่อันนี้ช่องอื่นใช่ไหมครับแม่
เออได้ครับ
มา
หือ
ปั๊มน้ำมาสองอันเลย
เออสองอันเลยปั๊มน้ำมันน่ะ มันจะไปเติมน้ำมัน อ่ะไปโอ้มีกลวยด้วยมีกลวยเติมน้ำมันด้วยเว้ยเฮ้ย
เอา ก่อน ก็ของใคร
กลวยของตังตังไง
ก็ลุงแดง
เหรอ โอ้เติมน้ำมัน
โอ้ยอะไร น้ำมันหมดอีก
น้ำมันหมดอีก
ตรงนี้น้ำมันหมด
เออ